ครับ สวัสดีครับ FC เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ Toyota BU 61 เครื่อง 11B เครื่อง100แรง
เป็นดำ
เป็นดัม3คิว รถดัม3คิว ดัมติ๊กพร้อมใช้งาน
เอกสารภาษี
เอกสาร67เอกสารพร้อมโอนครับ
เครื่องยนต์ดีไหม
เครื่องยนต์ก็ใช้ได้ครับ
ได้นะ
ครับ เครื่องยนต์ก็ใช้ได้เลย
อันนี้ราคาเท่าไหร่
ก็เปิดไว้ 200,000คันนี้
200,000ถ้วน
200,000ถ้วน ต่อรองได้
ต่อรองได้อีก
ต่อรองหน้ารถ ต่อรองหน้างานได้ครับ
ก็ทุกอย่างก็ดีหมดเนาะเครื่องไม่ไอดีหมด
ครับครับทุกอย่างก็ดีหมด
อ่ะแล้วคันนี้คันไหนอีก
ก็ คันนี้เป็น Toyota 14B เครื่อง 115 ก็คันนี้ตั้งไว้ 250,000 ต่อรอง
250,000 ทำไมถึง250,000
ครับ ก็เครื่องใหญ่กว่ากันครับ
เครื่องใหญ่กว่า
ครับ เครื่อง
กระบะก็
กระบะก็3คิวเหมือนกันรถ 3คิวครับ
3 คิว เป็นถือว่าเป็นดำรุ่นกลางเนาะ
ครับดำเนินกลาง
อ่ะคันไหน
ดำเนิน คันนี้ Isuzu NPR 120 ดำ3คิวเหมือนกัน
ดำ3 คิวพวงมาลัย power ไหม
ผมมาเลย power ครับ
แอร์เย็นไหม
แอร์เย็น
แอร์เย็นนะ เอกสารก็
พร้อมโอน
พร้อมโอน
ครับ
ภาษีไม่ขาด
เอกสารจะพร้อมภาษี67
เจ็ดยางขอบอะไร
ครับ ยาง
8ไหม
700
700
ครับ
อ๋อทั้งหมดเลยไหม
716ครับ700ขอบ16
ทั้ง3คันเนาะ
ครับ
แล้วเหลืออีกคันหนึ่ง
อีกคันหนึ่งก็ อยู่ฝั่งนู้นครับกำลัง
กำลัง
เช็คอยู่ครับ
เช็คเครื่องวะไปดู
ครับกำลังเช็คเครื่อง
สนใจคันไหนก็ ต่อรองกับ พี่แก ตัวนี้เป็นอะไรถึงเช็คเครื่อง
นี่ ช่างเขาว่าควันขาวก็เลยเปลี่ยนแหวน
อ๋อ
ฟิตเครื่องใหม่
ครับสเปคของเขา
สเปคก็ 11B 100แรง
คือร้อยแรง
เครื่อง100แรง
power ไหมตัวนี้
power
power air
แอร์ยังไม่ติดเลย
ต้องเช็คเนาะ
แอร์ต้องเช็ค
ก็คือก็ตีเป็นราคา แอร์ไปเช็คเองใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เท่าไหร่
คันนี้ ตั้งไว้เท่าไหร่19ครับ19
19แต่ก็ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองครับต่อรอง ก็มาดูแล้วก็ลองขับลองอะไรก็ต่อรองกันได้ ครับ
โอเค เอาใครสนใจดำนะครับผมช่วงนี้วิ่งข้าว วิ่งข้าววิ่งปุ๋ยนะครับ
วิ่งเข้ากับรถเกี่ยวจะพอดี
ปกติในวิ่งข้าวตามรถเกี่ยวพอดีเลยเนาะ
ครับใช่ จะเข้าซอยเข้า
ครับ
ซอยเล็กๆได้
ใครสนใจเด้อ รถสภาพพร้อมใช้งานก็มี แต่ว่าตัวนี้ก็ต้องเช็คนะครับผมแล้วก็ขายนะครับ นี่เสียแกปล่อยรถใครสนใจก็โทรมา 0808432910 แล้วที่จอดอยู่นี่ยังไม่ปล่อยใช่ไหม
นะ <laughs> รถเกี่ยวนะ
<laughs> มีแต่จะเอาเพิ่มไหม
ยังครับยังครับ
นี่ครับผมรถเกี่ยวแมคโคร นะครับเอาฝากกันด้วยครับผมใครสนใจรถดำขนข้าว ฤดูกาลนี้ครับผมราคาจับต้องได้ครับ โทรมา เอา ฝากไว้ก่อนครับผมบ๊ายบาย